คำว่าปล่อยวางต้องปล่อยอย่างไรคำว่าปล่อยวางเป็นคำที่ได้ยินบ่อย ฟังดูสวยหรู แต่พอถึงเวลาจริง หลายคนกลับไม่รู้ว่าจะปล่อยอย่างไร ปล่อยอะไร หรือจะวางตรงไหน เพราะเรายังไม่เห็นว่าสิ่งที่เรากำลังยึดอยู่นั้นคืออะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อรู้ตามความเป็นจริง จึงจะวางได้ แปลว่า ถ้าไม่รู้จริง ยังไม่เห็นตามจริง ก็ไม่มีทางวางได้เลย ดังนั้น ปล่อยวางจึงไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ด้วยคำพูด แต่เป็นผลของเห็นความจริงของจิต เริ่มจากรู้ว่าเรายึดอะไร ในชีวิตประจำวันลองสังเกตดูเถิด เรายึดกับคำพูดของคนอื่น ยึดกับความคาดหวัง ยึดกับอดีต หรือยึดกับอนาคต เรายึดแม้แต่กับความคิดของตัวเอง เช่น เวลามีคนพูดไม่ถูกใจ เราบอกว่าฉันปล่อยแล้ว แต่ใจยังวนคิดยังรู้สึกอยู่ นั่นแปลว่ายังไม่วางจริง เพราะใจยังไม่รู้เท่าทันว่าสิ่งที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เป็นแค่ความคิด เป็นแค่ความรู้สึก ไม่ได้เป็นตัวเรา การปล่อยวางจึงเริ่มที่การเห็น เห็นกาย เห็นใจ เห็นความคิด เห็นอารมณ์ ตามที่มันเป็น โดยไม่ต้องรีบไปแก้ ไม่ต้องรีบผลัก ไม่ต้องบังคับให้หาย เช่น เมื่อโกรธให้รู้ว่าโกรธเกิดแล้ว เมื่อเศร้า ให้รู้ว่าเศร้าเกิดแล้ว เมื่อคิดฟุ้งซ่าน ให้รู้ว่าความคิดกำลังเกิด เพียงเท่านี้ใจก็เริ่มมีระยะห่างจากอารมณ์ เริ่มเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวเรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเรา สติคือรากฐานของการปล่อยวาง คนที่ยังไม่มีสติเหมือนคนที่จมน้ำจะบอกให้เขาปล่อยวาง มันก็ทำไม่ได้ เพราะเขายังไม่เห็นแม้แต่ว่าตัวเองกำลังจมอยู่ แต่เมื่อมีสติคือเริ่มรู้ทันจิตที่กำลังยึด รู้ทันความคิดที่กำลังพาเราไป รู้ทันอารมณ์ที่กำลังครอบงำเรา ตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการวาง ปล่อยวางไม่ใช่ผลักไส หลายคนเข้าใจผิดว่าปล่อยวางคือไม่สนใจ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ ปล่อยวางที่แท้คือ รู้แล้วไม่ถูกดึงเข้าไป รู้ความโกรธแต่ไม่กลายเป็นคนโกรธ รู้ความทุกข์แต่ไม่กลายเป็นผู้ทุกข์ รู้ความคิดแต่ไม่ถูกความคิดครอบงำ นี่คือวางด้วยปัญญา ไม่ใช่วางเพราะหนี ฝึกอย่างไรในชีวิตประจำวัน เริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน เช่น ตอนเดินให้รู้ว่ากำลังเดิน ตอนกินให้รู้ว่ากำลังกิน ตอนหายใจให้รู้ว่ากำลังหายใจ เมื่อมีความคิดเกิดขึ้น ก็รู้ว่าความคิดเกิดขึ้น ไม่ต้องดึง ไม่ต้องต้าน แค่รู้เฉยๆ การรู้แบบนี้เรียกว่าสติอยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อสติอยู่ความยึดก็คลาย เพราะใจไม่ได้เผลอไปสร้างเรื่องราวซ้ำเติมตัวเอง เมื่อเห็นบ่อยเข้า ใจก็จะวางเอง เราไม่ต้องไปบังคับให้วาง เหมือนเราปล่อยของร้อนในมือ เมื่อรู้ว่ามันร้อนจริง ๆ เราจะวางเอง โดยไม่ต้องมีใครบอก ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อใจเห็นความจริงของอารมณ์ ความคิด ความยึดว่ามันไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา ใจจะวางเองโดยธรรมชาติ นี่แหละคือปล่อยวางที่แท้จริง สรุปปล่อยวางไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่เป็นผลของสติและปัญญาที่เห็นตามความเป็นจริง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องหนี ไม่ต้องบังคับ แค่รู้ทันสิ่งที่เกิดในใจ เห็นมันเกิดแล้วดับ อยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ตัว เมื่อใจรู้จริง เห็นจริง การปล่อยวางก็เกิดขึ้นเอง และเมื่อวางได้ใจก็เป็นอิสระพ้นทุกข์อย่างแท้จริง